เอาครับยกที่สี่ปล่อยตัวที่ฝ่ายแดงได้เปรียบห้าต่อสี่นะครับผม เอาละครับ ฝ่ายแดงเจ้าขงเบ้ง ทอทองภูบาลน้ำเงินเจ้าเพชรพิฆาตเฮงทรัพย์ใหญ่ เอาครับยกที่สี่ตอนนี้ ฝ่ายแดงน้ำเงินเตะขวา เอาครับเตะซ้ายโอ้ยต่อยโอ้ยเอาครับเข้าใน เอาละครับวัดล้มไปครับฝ่ายแดงอยู่ข้างล่าง เอาแล้วฝ่ายแดงทำได้จะลุกขึ้นช้าตอนนี้ เอาตั้งรับจับทางครับฝ่ายน้ำเงิน เอาครับตีก็ไม่เข้าด้วยครับฝ่ายแดงครับหนักแล้วงานนี้ เอายกที่สี่เหลืออีกสองหนึ่งเหลืออีกสองนาทีเต็มๆเดินก็จะขงเบ้ง เอาละครับ ลากมาแล้ว เอาละครับ จะตีได้หรือเปล่าก็ฝ่ายแดงครับเดินต่อครับเจ้าขงเบ้งผ่าดงแข้งดงมัดครับตอนนี้เอาละครับ ไม่เข้าต่อยขวาด้วยลากมา ขวางแล้ว เอาละครับ ลุยต่อก็เจ้าขงเบ้งต่อยขวาโอ้ยเอาละครับแข้งแรกก็หมัด เอาละครับสนุกก็ตอนนี้ เอาละฝ่าดงแข้งฝ่ายแดง เอาละครับ สนุกก็ตอนนี้กับฝ่ายแดงก็ โดนแข้งมาจังหวะแข้งสู้ไม่ได้ครับแล้ววงในแกดูดีกันแกเดินช้าครับ เอ้าลงไป เอาละครับ เดินต่อครับเจ้าขงเบ้งต่อยขวาเข้าไปเดินครับขงเบ้งตีมาเราหายหลังอีกเดิน โอ้ยเอาละครับทำได้ดีฝ่ายแดงลงลูกทิพย์โอ้ย ตี เอาครับหิ้วมาหิ้วมาแต่ตัวตีตี เอาครับเป็นไปได้หมดกับคู่นี้ครับเพราะว่าฝ่ายแดงแกเดินรับแข้งเหมือนกันนะครับผม เอาละครับสนุกแล้วตอนนี้ เตะใจเก้า ยกที่สี่ เอาละท่านรองเฮกันแล้วครับตอนนี้ เอาละครับปล่อยตัวยกที่ห้าก็ชิงดำเลยตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบห้าต่อสามเท่านั้นเองนะครับผม เกเดินไปรับแข้งเยอะฝ่ายแดง เอาละฝ่ายแดงเจ้าขงเบ้งสอทองภูบาลน้ำเงินเจ้าเพชรพิฆาตเด้งทรัพย์ใหญ่ครับตอนนี้จะสี่รองครับผม เอาละครับชิงดำครับจะสี่รองอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบนะครับเจ้าเพชรพิฆาต เอาครับพิกัดร้อยสิบสี่ปอนด์คู่นี้ฝ่ายแดงสะเซิงเซาหนามเงินชัยภูมิ เอาครับเดินแล้วก็ฝ่ายแดงต้องขยับนะครับผม ตีเอาได้เข่าแล้วเดินต้องเดินเร็วๆแรงๆครับ ตีไว้เอาละครับตอนนี้ผมของมาลากมาตี เอาละครับ เดี๋ยวมาตีเอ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 า เอาครับรับเข่าเยอะไม่ได้ครับฝ่ายน้ำเงินครับผมอ่า เอาละฝ่ายแดงเดินเต็ม steam แล้วฝ่ายเจ้าขงเบ้ง โอ้เอาเอาไปล้อมอีกเรียบร้อยเลยครับลิเกเลิกเลย เอาครับต้องเดินหนักกว่าเดิมครับฝ่ายแดงไปล้มลูกนี้อีกแล้วนะครับผม โอ้ยเอาครับ โอ้เอาครับ เดินลุยแล้วครับเตะไปเข้าก็เฮครับฝ่ายตอนนี้ฝ่ายน้ำเงิน โอ้ย ตีโอ้ยตีเอาเลยครับ ไปล้มลูกนั้นน่าจะปิดกองหรือเปล่าครับฝ่ายแดง เดินต่อครับเจ้าเพชรพิฆาตตั้งรับจับตาขงเบ้งเดิน โอ้ย เอาละครับลุยแล้วฝ่ายแดงเอามาแล้วมันเหลือหนึ่งนาทีที่โอ้ยไม่โดน เอาละครับสนุกกับคู่นี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยชุดนี้สวยกับฝ่ายแดงเอาละครับ ได้ชุดนี้สวยฝ่ายแดงสนุกครับตอนนี้ เอาครับทีมงานสั่งให้เดินเต็ม steam แล้วฝ่ายแดงลุยเลยครับผม เอาละครับเจ้า เพชรพิฆาตตั้งรับจับทางมาเดิน ตีกันไปเอาละครับ เอาครับ เหลือหนึ่งนาที เอาครับลุยแล้ว โอ้ยไม่มีทรงเลยครับผม เอาฝ่ายน้ำเงินถอย เอาครับ เอาครับเหลือยี่สิบนาทีเดินเดินเดินแล้วสักลุยแล้วฝ่ายแดง เอาครับ โอ้ย เรียบร้อยครับฝ่ายน้ำเงิน น่าจะเอาอยู่แล้วตอนนี้ เอากันหมดยกที่ห้า เอาละครับดูว่ากรรมการออกฝั่งไหนนะครับผม นี่ตอนนี้นะ ไม่ใช่หรอก มาโม่แดงเลยนะโอเค เอาละครับกรรมการก็เก็บไปคะแนน โดนแข้งไปเยอะฝ่ายน้ำเงินนะครับได้ ฝ่ายน้ำเงินเตะได้ได้แข้งสวยๆครับดูออกฝั่งไหนครับผม แสดงว่าแดงชนะแล้วครับเอา เอาอีกแล้วหมวดทีโอบอลลงไปรับแล้วหมวดทีโอบอลดูครับโอเคนะครับฝ่ายแดงก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับผมเจ้าขงเบ้ง ทองภูบาลครับโอเคนะครับ